สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสู่คู่สู่คน โดยเฉพาะ FC หมอลำเสียงวิหค FC น้องอาย สกุณาพรนะครับ แล้วก็ FC บ่าวเอที่มีทุนเดิม แล้วก็กำลังมาชมคลิปใหม่นะครับพี่น้อง ทางช่อง YouTube ช่อง Facebook Fanpage บ่าวเอคนเมืองศรีครับ ได้พบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับพี่น้องกับบ่าวเอเนาะครับ มื้อนี้มีเรื่องราวแวดวงหมอลำมาเว้าสู่กันฟังให้พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบกันอีกครับพี่น้อง บอกไปแล้วนะครับ ในแวดวงหมอลำนี่ก็มีกระแสกำลังมีความปังความดังเกิดขึ้นนะครับ ทางโลกโซเชียลนะครับ เองก็มีนะครับ เพจต่างๆเนาะพี่น้องที่เป็นเพจจริงแล้วก็แฝงด้วยที่เป็นเพจหรือ Facebook ปลอมมาตามๆกัน นี่แหละเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับพี่น้องสำหรับแฟนคลับ FC นะครับ โดยล่าสุดครับพี่น้องบ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอายนะครับ เพิ่นก็ได้มาแจ้งข่าวมาบอกพี่น้องว่านะครับ จังซี่ครับเพิ่นว่าจังซี่ครับพี่น้อง สวัสดีค่ะแม่แม่พ่อพ่อ มาอีกแล้วเฟซปลอมอีหล่าลูกสาวโดยใช้รูปในบ้านฮักบอสน้อยด้วยค่ะ ระมัดระวังด้วยนะคะ เฟซลูกสาวคนติดตาม 1.5 หมื่นกว่าค่ะ พบเห็นสิ่งไม่ดีช่วยแจ้งด้วยนะคะทุกคนนะครับ ก็นี่ครับพี่น้อง ถือว่าเพิ่นได้บอกได้กล่าวกันเนาะ ในเมื่อนี่แหละครับ คนกำลังเป็นกระแสแล้วก็มีความดังก็เกิดขึ้น มันก็มีเรื่องดราม่าหรือเรื่องการปลอมแปลงเกิดขึ้นตามมานะครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดไปเพื่ออิหยังนะครับพี่น้อง แฟนคลับ FC ก็ต้องระมัดระวังเบิ่งดีๆเนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดเพื่ออิหยังเนาะ นี่เพิ่นเฮ็ดมาโดยเพิ่นใช้รูปโปรไฟล์แบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ พี่น้องก็สิเห็นกันอยู่เนาะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์เนาะครับพี่น้องเข้ามาตามๆกันอีกเนาะ มาคอมเมนต์ว่าเฮ็ดไปเพื่ออิหยัง ผู้นี้ก็ว่าโดนไปหลายเพจเหมือนกันจ้า ขอบคุณแอดมินที่ช่วยดูแลนะครับ ฝากทุกคนกดรายงานเฟซปลอมด้วยนะครับ ทำไปเพื่ออะไร ใช่ค่ะ เยอะมากๆเลยจ้ะ งงไปหมดแล้วจ้ะ ตอนนี้ไม่กล้ากดไลค์เลยค่ะ ทำไปเพื่ออะไรเนาะคนเรา เขาตั้งใจสร้างผลงานเพื่อความสุขของหลายๆคน ช่วยๆกันจ้าแม่ พี่น้องครับ นี่แหละครับก็คือในโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะครับ มันก็มี อีหยังที่ เป็นของจริงแล้วก็บ่จริงฉะนั้นแฟนคลับ FC ก็ต้องเบิ่งดีๆนะครับ ว่า เป็นของจริงหรือของ บ่จริงนะครับ พี่น้องเพราะว่ามันโปรไฟล์นะครับมาตั้งเป็น account โดยใส่รูปนะครับ บุคคล คนที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วมาตั้งเป็น account นะครับให้เป็นคือกันกับของจริงนะครับ พี่น้องก็ต้องระมัดระวังเบิ่งนะครับ ล่าสุดก็คือ ของน้องอ๊ะอายนี่มีคนติดตามนะครับ ตามที่ว่านี่คือ 1.5 หมื่นกว่าคนนะครับ พี่น้องแฟนคลับ FC นะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนาะก็มี บอสนกพงศกรเนี่ยนี่เพิ่นก็ได้โพสต์เฟซอยู่ครับพี่น้อง ใน Facebook ส่วนตัวของเพิ่นนะครับ ชื่อว่าพงศกรแสนปากดีที่เป็นภาษาอังกฤษครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้ โพสต์ว่าแบบนี้ครับพี่น้องมิจฉาชีพในรูปแบบแฟนคลับปั้นน้ำเป็นตัว ไม่รู้จักไม่ได้สนิทจะมา พ่อเมาอะไรหนู ฉันไม่เคยกินเหล้า นี่ครับ ก็มีแฟนคลับ FC เข้าไปนะครับคอมเมนต์ ใต้คลิปที่ บอสนกพงศกรเพิ่นได้โพสต์ลงนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็ว่าผู้นี้เพิ่นก็ว่า สุดยอดปั้นน้ำได้เป็นโตมาก มี story เนาะ ไอ้ผู้นี้ก็ว่าป๊าดโพดแล้ว เงึดเนาะ สู้ๆครับ สติต้องมาเลยแบบนี้ พงศกรหล่อมาก FC กันหลาย รับรางวัล กับถ่ายรูปแบบ สิบ่ได้ยืนร้องเพลงไปเบิงมาเพิ่งกลับมาถึงบ้านยังมั่นใจวันที่3ก็สิไปเบิงอีก คนกาฬสินธุ์จ้า ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ครับ บอกไปนะครับก็คือถ้าคนกำลังจะดังจะปังมีชื่อเสียงมากๆเขานี่นะครับ การดราม่านะครับมันก็จะตามมานะครับ นี่แหละครับ แต่ว่าทั้งบอสนกเองนะครับ น้องอ๊ะอายนี่ก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาพอสมควรนะครับ นี่ล่าสุดเพิ่นก็เจอดราม่ามานะครับ แต่ว่า คนมันจะมีชื่อเสียงจะดัง ก็เป็นเรื่อง ที่ต้อง สู้ฝ่าฟันกันไปนะครับแฟนคลับ FC ให้กำลังใจเพิ่นก็แล้วกันเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับบ่าวเอกให้กำลังใจเพิ่นนะครับ จากนี่แหละครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นนี่ตั้ง Facebook นะครับ แฟนเพจหรือ Facebook ส่วนตัวโปรไฟล์นี่นะครับ มาเอารูปนะครับ คนที่มีชื่อเสียงซึ่งบ่แม่นรูปภาพส่วนของตัวเองนี่นะครับ เอาไปเฮ็ดเป็น account บ่ฮู้ว่าเฮ็ดเพื่อหยัง เฮ็ดเป็นเพื่อมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับ นี่เฮ็ดให้คือกับเพจ Facebook แฟนเพจของจริงนะครับ นี่แหละครับ ก็ต้องมาบอกมากล่าวมาเตือนกันนะครับ พี่น้อง FC ก็ต้องเบิ่งเอานะครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง วันที่ 3 ไปแสดงอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้อง เมื่อคืนเพิ่นแสดงอยู่โคราชนะครับ ปรากฏว่าแฟนคลับ FC เต็มอาญะอุ่นหนาฝาคั่งคือเก่าครับ นี่แหละครับ ถือว่าเป็นความปังกำลังมาแรง ณ ตอนนี้ครับ แฟนคลับ FC หลายๆหม่องหลายๆบ่อนนี่บอกได้เลยว่า เต็มอาญะทุกพื้นที่ครับพี่น้อง นี่แหละกันก็เลยเกิดกลุ่มที่ลักษณะบ่หวังดีนะครับ หรือเฮ็ดเพจมาเพื่อหยังพี่น้อง มันก็สิตามมาแบบนี้นะครับ ซึ่งคนกำลังมีชื่อเสียงกำลังปังเนาะ พี่น้องก็ต้องระมัดระวังเบิ่งเอาดีๆเด้อนะครับ แฟนคลับ FC นะครับ บ่าวเอก็เป็นห่วงกันคือกันนะครับ มื้อนี้เพิ่นก็ไปเล่นอยู่ทางพุ้นละ กาฬสินธุ์ครับพี่น้อง พี่น้องอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจเพิ่นอยู่หน้าเวทีก็แล้วกันเนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็หลังปีใหม่แล้วเนาะ ก็สิได้ม่วนกันไปตามๆกันเนาะ ก็ให้พี่น้องแฟนคลับ FC นะครับ ปีใหม่นี้ปี 67 นะครับ ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆ ให้ร่ำให้รวยนะครับ สิ่งบ่ดีก็ให้ปล่อยกลับไปปีเก่า เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีใหม่ปี 67 นี้ ขอให้ร่ำขอให้รวย ให้อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนเนาะ จากลาคลิปนี้ไปก็อย่าลืมให้กำลังใจบ่าวเอนำกันแล้วกันเนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ